ครับ สวัสดีครับ อยู่กับทีมงาน TruckExpert นะครับ วันนี้จะอยู่ในช่วงของ Tip and Trick นะครับ ก็จะมานำเสนอเรื่องอาการตรวจเช็คแผงฟิวส์นะครับของ อรถรุ่นต่างๆนะครับ ก็วันนี้ที่จะเป็นตัวอย่างก็คือจะเป็นของรถสิบล้อนะครับ จะมาดูแผงฟิวส์หรือว่าการ มักจะ เกิดขาดหรือว่าการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ เดี๋ยวจะมาดู ตรง ชุดแผงฟิวส์นะครับ ครับตำแหน่งของแผงฟิวส์ โดยทั่วไปของ รถฮีโน่ก็จะอยู่ฝั่งทาง ผู้โดยสารนะครับ ก็จะ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ตัวแผงนะครับ อันนี้จะเป็นของรถสิบล้อนะครับ ส่วนต่างๆนะครับ แผงฟิวส์ตามตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็จะเป็นฟิวส์ ของ ตำแหน่งของการใช้งานต่างๆนะครับ โดยแยกเป็นสีนะครับ หรือว่าขนาด ตัวแอมของฟิวส์นะครับ ก็จะต่างกันแต่ละชิ้นส่วนนะครับ ก็อย่า เปลี่ยนหรือว่าเพิ่มขนาดฟิวส์นะครับ ใช้ฟิวส์ตามขนาดของฟิวส์ที่กำหนดนะครับ ตำแหน่งของฟิวส์หรือว่า ตัวตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงแผงของ กล่องนะครับ ฝาฝากล่อง ซึ่งเราเปิด ด้านในก็จะมีตำแหน่งของฟิวส์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่คีบฟิวส์นะครับ แล้วก็ตาม ตารางนะครับ เช่นไฟ ไฟเลี้ยวหรือแอร์หรือ ตำแหน่งของเครื่องยนต์นะครับ ต่างๆก็จะมีบอกอยู่ตรงตารางที่หลัง ฝานะครับ ที่มักจะเกิดกรณีที่ฟิวส์ขาดนะครับ สาเหตุ มาจาก การช็อตหรือว่าการ ตามตำแหน่งที่เกิดเหตุนะครับ เช่นฟิวส์ ของไฟเบรกนะครับ เราก็ต้องไปไล่สายไฟนะครับ คือจะให้ ดีที่สุดก็คือให้ช่างนะครับ ช่างหรือว่าเข้าศูนย์บริการนะครับ ช่างไฟ ไล่ตรงตำแหน่งที่ไฟช็อตนะครับ หรือว่าเกิด ฟิวส์ขาดนะครับ ห้าม นำฟิวส์ที่มีขนาด ตัวแอมหรือว่า ขนาดที่สูงกว่ามาใส่นะครับแทนช่องเดิมนะครับก็ ต้องใช้เฉพาะ ตำแหน่งของช่องต่างๆนะครับ ควรจะหาสาเหตุในการ ตำแหน่งที่ฟิวส์ขาดนะครับ อย่างตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นที่คีบฟิวส์นะครับ ก็จะสามารถดูดูที่แผงได้นะครับว่าเป็นส่วนไหนนะครับหรือว่าตำแหน่งที่ไฟ ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับในการ ที่มักจะเกิด การ ขาดของฟิวส์นะครับเดี๋ยวจะพามาดูตำแหน่งต่างๆนะครับ ตำแหน่งอีกตัวหนึ่งครับที่มักจะฟิวส์ขาดนะครับก็คือตัว ไฟ หัวเก๋งนะครับ ถ้า ทางอู่ ต่อไฟมาหรือว่าไม่มี ตัว ฉนวนหุ้มสายไฟมานะครับก็จะเกิดการเสียดสีนะครับทำให้ไฟช็อตหรือว่าฟิวส์ขาดได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่มักจะ เกิดการ ช็อตหรือว่าฟิวส์ขาดบ่อยนะครับ อย่างตำแหน่งไฟท้ายนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าไม่มีฉนวนที่กัน สายไฟแล้วก็ ตำแหน่งที่สายไฟ ทะลุมา หรือติดตั้งมา กับชัสซีนะครับเกิดการขัดสีนะครับทำให้ไฟช็อตนะครับก็ฟิวส์ของท่านก็จะขาดในตำแหน่งนั้นนะครับ ตรงไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับด้านท้ายรถก็จะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่จะเกิดการ ช็อตหรือทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ เกิดการ ขัดสีระหว่างตัวเหล็กกับสายไฟนะครับ ทำให้ไฟช็อต หรือว่าฟิวส์ขาดได้นะครับตัวนี้ กรณีที่เกิดฟิวส์ขาดนะครับตามตำแหน่งต่างๆนะครับ เราควรมาดูตรงตำแหน่งแผงฟิวส์ก่อนนะครับ ก็พยายามไล่ไปที่สาเหตุ ของตำแหน่งนะครับไล่สายไฟไปหรือว่าตรวจเช็คให้ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเรา ไม่ตรวจเช็คอย่างละเอียดหรือว่าไปตรงตำแหน่งต้นเหตุของการ ช็อตทำให้ฟิวส์ขาดนะครับตัวนี้ก็จะอันตรายนะครับทำให้ ตัว ระบบไฟของเราเนี่ย เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาได้นะครับหรือว่า เเวลาจะเปลี่ยน ชุด ของสายไฟต่างๆนี่ครับซึ่งก็จะมีราคาแพงนะครับตัวนี้ก็ควรระมัดระวังก็ ควรจะให้ช่างไฟนะครับ มาตรวจเช็คให้ก็จะ ดีกว่านะครับครับตัวนี้พยายามปฏิบัติหรือว่า ตามคำแนะนำคำเตือนนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับ ไม่ควรจะ เปลี่ยนหรือว่า ใส่ฟิวส์ที่มีขนาด ขนาด แอมป์ที่สูงขึ้นนะครับทำให้เกิดการเสียหายนะครับทำให้ไฟช็อตขึ้นมาได้หรือว่า เกิดไฟลุกไหม้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอันตรายกับ ตัวรถของท่านนะครับหรือว่า ชุดสายไฟต่างๆก็จะจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีราคาแพงมากนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นข้อหนึ่งที่ควรระวังนะครับครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับทีมงาน TruckExpert ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เราก็จะมานำเสนอ คลิปต่างๆนะครับจะให้ได้รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับผม